สำหรับสจล.นะครับเราเน้นนะครับว่าเราจะพยายามนะฮะพยายามที่จะให้น้องๆนะครับนักศึกษาได้เรียนรู้กับการปฏิบัติจริงนะครับกับภาคอุตสาหกรรมนะครับเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นทักษะที่ดีนะครับเขาจะได้เรียนรู้ของจริงเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเกิดการแมทชิ่งกันนะฮะระหว่างสถาบันการศึกษากับภาคอุตสาหกรรมสิ่งนี้ก็จะเป็นนโยบายหลักของสจล.เรานะครับ
โครงการทำหมันกับกทมนะคะ เป็นโครงการที่เราทำหมันน้องหมาน้องแมวเนาะ 40 ตัว แล้วก็ฉีดวัคซีนให้อีก 200 โดสค่ะ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเรามุ่งหวังว่าสจล.จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สังคมเนี่ยได้ปราศจากโรคพิษสุนัขบ้า และลดจำนวนประชากรของสุนัขจรจัดและแมวจรจัดลงเพื่อให้สังคมน่าอยู่มากขึ้น ทางคณะเกษตรนะคะ ได้ส่งอาจารย์และนักศึกษาไปร่วมกับทางกทม.เพื่อปฏิบัติการโครงการนี้ค่ะ ตอนนี้เรามีหลักสูตรนะคะ หลักสูตรชื่อการพยาบาลสัตว์และการจัดการธุรกิจสัตว์เลี้ยง โดยหลักสูตรนี้เนี่ยจะเริ่มจากการพยาบาลสัตว์เป็นพื้นฐาน แต่การพยาบาลสัตว์เนี่ยของเราไม่ธรรมดาค่ะ เราจะเพิ่มบริหารธุรกิจเข้าไปด้วย เพื่อตอบสนองธุรกิจที่เป็นธุรกิจสัตว์เลี้ยง รวมถึงเราสามารถนำวิทยาการสมัยใหม่นะคะ เข้ามาบูรณาการในหลักสูตรได้ด้วย เด็กๆคนไหนสนใจนะ อยากรู้รายละเอียดนะคะ ติดตาม Facebook Page นะคะ KMITL Vet Nursing and Pet Business Management สุดท้ายนี้พี่ขอฝากไว้ว่ามาสมัครกันเยอะๆ ที่นี่ไม่กดดัน เรียนสนุกมาก แล้วเราเป็น Active Learning ใครที่รักสัตว์นะ พี่ขอให้มาเลย เราจะมีความสุขมาก ขอบคุณค่ะ